สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
มาจากสหายวัวชนนะคะ พี่ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
นี่
ค่ะ
ผมจากยิบครับ
ค่ะ
ชื่อคลินครับ
ค่ะ มาจากขายไหนกันคะนี่
ไม่มีขายครับ
ไม่มีขายนะคะ ลูกบ้านๆนะคะพี่
ครับผม
ค่ะวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
หัวชื่อโคโนดสิงโตเงินยอดพิชิตชัยครับหรือเสือหลักครับ
ค่ะโคโนสสิงโตเงินยอดพิชิตชัยหรือเสือหลักนะคะวัวตัวนี้อายุกี่ปีละคะพี่
ครับ 6 ปีวะครับ
ประมาณ6 ปีกว่านะคะ เป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะ
ลูกสิงโตทองครับ
ลูกของสิงโตทองนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะพี่
หัวไหมครับผม
วัวไม่แกะกล้องผอมแจ้งเกิดที่สนามน้ำกระจายนี้เลยนะคะ
ลูกตองครับ
ค่ะล่าสุดพี่ว่างมาประมาณกี่นาทีได้คะพี่
เนื้อว่าง25ครับ
เนื้อว่างประมาณ25 นาที วิชาทางชนก็น้องเขาเป็นแบบไหนคะพี่
ชนเรื่อยๆครับ
ชนเลยๆสไตล์คลาสสิกนะคะค่ะ พี่เดินวัวกันวันกิโลได้คะ
เดินวัน7-8 โล
ประมาณ 7-8 โลนะคะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะพี่
ครับกินดีครับผม
กินสมบูรณ์ดีไม่เหลือกหญ้าไม่ทำหนุ่ยนะคะ
ครับผม
ค่ะ รอบเทียถึงนี้พี่ใช้เดิมพันครั้งเท่าไหร่คะ
กลาง11 มื้อเนี่ย
11 หมื่นนะคะ มาอยู่ของได้กี่วันละคะพี่
อยู่มาสองเกือบ2 อาทิตย์แล้ว
เกือบ2 อาทิตย์แล้วความเป็นอยู่ที่นี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับสมบูรณ์ดีครับ
สะดวกสบายสมบูรณ์ดีนะคะค่ะรอบนี้พี่มีความมั่นใจแค่ไหนคะ
ลอยครับผม
เต็มร้อยนะคะ แล้วตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวในสายตาของพี่พี่คิดว่าน้องเขาพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะพี่
ลอยครับผม
เต็มร้อยพร้อมปะทะพร้อมหิ้วพร้อมแทงแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ ให้พี่ฝากถึง FC หรือว่าผู้ติดตามของเสือหลักได้เลยค่ะพี่
กับ ฝาก คนดีFC ของเสือหลักก็มาช่วยเชียร์กันครับผมในวันที่11 เสาร์หน้าครับผม
ค่ะ ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ โคโนตซิ่งโตเงินยอดพิชิตชัยนะคะ หรือว่าเสือหลักนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายในวันที่ 11 พฤศจิกาเป็นคู่เอกคู่ที่3ของรายการนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
ค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
เบียร์ครับเจียวนุ่มครับ
ค่ะ มาจากขายไหนกันค่ะนี่
ขายเป็นซ่องลี่ครับสติงปลา
ค่ะขายโคซิงซองเลสถิงผานะคะวัวชื่ออะไรคะตัวนี้
ครับ คู่ดุกด่างเพชรยอดมีชัยครับฐานวงอ่าวไทยครับ
ค่ะ โคดุกด่าง ยอดเพชรมีชัยหรือว่าทันวงอ่าวไทยนะคะวัวตัวนี้อายุกี่ปีแล้วคะน้อง
ครับ 7 ปีครับ
ประมาณ7 ปีนะคะ เป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะคะ ชนมากี่ครั้งแล้วคะตัวนี้
แพ้ไหมครับ
แพ้ไม่มารอบนี้ให้น้องเขาแก้ตัวไม่นะคะเนื้อว่างล่าสุดนี้ว่างมาประมาณกี่นาทีได้คะ
ยี่ว่า
ประมาณ 25 นาทีนะคะ วิชาทางชนของน้องเขาเป็นแบบไหนคะตัวนี้
ไปล้างครับ
ชนไปลั่งนะคะค่ะ เดินว่าวันกิโลได้คะ
3 โลครับ
ประมาณไปกับประมาณ3 โลนะคะวัวทุกขูกินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะน้อง
ดีครับดีครับ
กินดีไม่เหลือกยานะคะ รอบเทียทึ่งนี้ใช้เดิมพันครั้งละเท่าไหร่อะคะ
เต้นมื้อครับ
แสนหมื่นนะคะ รอบนี้มีความมั่นใจแค่ไหนคะ
100% เลยครับ
เต็มร้อยเลยนะคะ รอบนี้นะแล้วตอนนี้น้องวัวเข้าในสายตาของทั้งสองคนนี้เขามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
90% 90%
ประมาณ 90 นะคะ วันชนพอมาท้าเต็มร้อยนะคะค่ะ ให้ฝากถึง FC หรือว่าผู้ติดตามของทันวงเอาไทยได้เลยค่ะ
ฝาก FC มาช่วยเชียร์ทันวงเอาไทยด้วยครับเอาไทยเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ โครุกด้างยอดเพชรมีชัยนะคะ หรือว่าทันวงอ่าวไทยนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายเป็นคู่ที่3ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายนะคะ ขอบคุณค่ะ
อีกครั้งครับ